สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้แม่ยายจอยกำลังสิทำกับข้าวจ้า ไปทำงานเนาะจ้าเนาะ แม่ยายจอยก็เลยคิดว่าเมนูนี้พี่น้องอาจจะบ่ทันเคยเห็น บ่ทันเคยเฮ็ดก็ได้เนาะจ้าเนาะ ก็เลยสิมาแนะนำวิธีเฮ็ดเนาะจ้าเนาะ เป็นปลากระป๋องเนาะจ้าเนาะ น้ำพริกปลากระป๋องเนาะจ้าพี่น้อง เดี๋ยวแม่ยายจอยสิพาเฮ็ดเด้อจ้าเด้อ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกเราก็ใส่น้ำมันลงไปก่อนเนาะจ้ะ เครื่องปรุงนี่ก็จะบ่มีหยังมากเนาะจ้ะเนาะ สิมีหอมแดง ต้นหอมผักชีเนาะจ้ะเนาะ น้ำตาลจ้ะ แล้วก็มีพริกป่นจ้ะ ส่วนปลากระป๋องนี่ ปลากระป๋องนี่สิใส่แบบว่ายี่ห้อหยังก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ที่เป็นปลากระป๋องที่เฮามักเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกเด้อจ้ะเด้อ เฮาก็สิปรุงรสตามที่เฮามักเนาะ แต่ละคนมักรสชาติบ่คือกัน มักเผ็ด มักเปรี้ยว มักแบบใดก็ปรุงเอาเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูที่เข้ากับยุคกับสมัยจ้ะพี่น้อง ซ่อยเฮาประหยัดค่าใช้จ่ายได้คือกันเนาะจ้ะเนาะ อันดับแรกเฮาก็สิผัดหัวหอมก่อนพี่น้อง ผัดหัวหอมให้เพิ่นหอม ให้เพิ่นออกกลิ่นหอมซะก่อนเนาะ ผัดหัวหอมก่อนพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ เป็นเมนูที่ทำง่ายๆจ้ะ บางเทื่อปลากระป๋องนี่เฮาอาจสิเบื่อเนาะ เอามายำ เอามาเฮ็ดหยังเฮาก็เบื่อแล้ว เฮาก็สิเปลี่ยนสไตล์ เปลี่ยนรสชาติเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดเป็นน้ำพริกเบิ่งก็ได้เนาะจ้ะเนาะ พอผัดหอมแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็สิใส่ปลากระป๋องลงไป เทลงไปเลยพี่น้อง ใส่ปลากระป๋องลงไป เฮาก็บ่ต้องคน บ่ต้องเฮ็ดละเอียดมากก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่ผู้มักสิเฮ็ดเป็นชิ้นๆก็ได้ เฮ็ดเป็นชิ้นเล็กๆก็ได้ นี่เนาะจ้ะ นี่จอยก็สิปรุงรสนะจ๊ะเด้อ ผู้ใดมักเปรี้ยว รสชาติเปรี้ยว หวานจั่งใดก็ปรุงเอาได้นะจ๊ะ แล้วแต่เฮามัก แม่จอยใส่น้ำมะขามเปียกก่อน ใส่แค่นี้ซะก่อนเนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็มีพริกป่นจ้ะ พริกป่นนี่ก็แล้วแต่ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลายเนาะจ๊ะเนาะ บ่มักเผ็ดก็บ่ต้องไปใส่หลายเด้อจ้ะ ลองชิมเบิ่ง เฮ็ดค่อยๆปรุงไปเนาะจ้ะ กับน้ำตาลจ้ะ ชูรสนิดหน่อยนะพี่น้อง สิใส่รสดีนิดหน่อยค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสิมีรสชาติของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ ปลากระป๋องเพิ่นก็สิมีความนัวอยู่ในตัวอยู่แล้วนิดนึง พี่น้อง คนแล้วก็ลองชิมรสชาติเบิ่งนะจ๊ะ บ่นัวปานใดก็ใส่น้ำปลาพี่น้อง แค่นี้ก็เป็นอันแล้วแล้วพี่น้อง แล้วแล้ว ต้นหอมผักชีนี่เฮาสามารถเอาโรยหน้าได้จั่งซี้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เมนูน้ำพริกปลากระป๋องของแม่ยายจอยก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมกินเรียบร้อยแล้ว ไผมักผักแบบใดก็หามากินนำได้เบิดนะจ๊ะเด้อ นี่ ส่วนแม่ยายจอยก็ได้เตรียมผักไว้เรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วแต่เฮามัก เฮามักผักแบบใดเฮาก็เอามากินได้เบิดจ้ะ เมนูน้ำพริกปลากระป๋อง น้ำพริกปลากระป๋อง คันคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ถูกใจพี่น้องก็ แม่ยายจอยก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ยายจอยแหน่เด้อจ้าเด้อ ทางช่องแม่ยายจอยจ้ะ สำหรับคลิปนี้แม่ยายจอยก็สิไปกินข้าวแล้วก็ไปทำงานละจ้ะ สวัสดีจ้า